อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC สุภูสุขคนครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
นี่บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องครับวันนี้มีโอกาสนะครับคู่ต่อสู้นะของสาธิตไม่ยามหอดเพื่อนหอดซ่าเนยสาธิต
มึงชอบกูดีบ่
ฮ่าฮ่า
เพล
อ้าว
ไปได้ก่อน
ไอ้เพล
โตโตโตจะว่ามึงเกรงใจมันให้เกียรติมันนะ
เกียรติเลยเกียรติเลยเออ
ไอ้เพล
เออ
ไอเฟลผมมันไอเพล ไอเพลบ่ทันมา
ทำมา
ไอ้เพล
ยังบ่มา
เออ ไอ้ฟิว
ไอ้เพล
ไอเพลก็ไอเพล
เอาไปยังก็ฟิวเลย
ไม่เพียวก็เพียว
เอาเลยเอาเลย
มึงชอบกูดีบ่
เออ
เฮ้ยเอาแม่เอาก็เอามาไอ้มา
เออ
ไหวบ่ล่ะเจ้าอ่ะ
รู้จักสายาบ่นี่สาธิตไอ้หมัดอำมหิตสาธิตแต่ต่ำนี่นี่
โอ้
สายานี่มันโอ้ย
เฮ้ย
มึงมีฉายาคือเขาบ่
เออ
มีเออบ่มีดอกสายา
ฉายาอย่างเหรอ
บ่มีฉายา
แต่งใหม่ๆเลยเอาแต่งใหม่ๆสู่เขาเลย
เออแต่งเลยเอา
เราไปโชว์แพ้ก่อนนี่
โอ้เสีย
ฮะ
ข่อยนี่เบิ้งเบิ้งนี่
เออ นี่ลืมบอกนี่บักนี่
กกหูนี่
โอ
อยากต่อย้ เจ้าต่อยข่อยนะ
นี่
กกหูลับมาหอดหลังนี่
เออนี่
เสีย
ห้อยลบบ่
ขี้กาก
โอ้ย
เบาหาแมงบอกว่าอีกอะ
เอา
นี่เพิ่งสาธิตนี่ สาธิตนี่ไปกินข้าวต้มหมู่บ้านนี่ข้าวต้มอาจงนี่อยู่วิมลนี่
เออไปยัง
ไอ้รุ่นนั่งเป็นสิบ
เฮ้ย สาธิต
สาธิตลุกขึ้นไปมาเดียวแตกก็เลย
เขาไปเตะเขาบ่
บอกไปหาที่โตเขา
ทำนี่ก็อยากว่าแล้วสิ
นี่ของค่อยแท้กว่า
นั่น
นี่ หน้าผากเห็นบ่
อู้
แตก10 เข็มนี่ดิ
10 เข็ม
อันนี้คู่ต่อสู้ซกบ่
บ่แม่นตกโต๊ะ
ถึงเรียมมันพร้อมไหมที่
นี่เพิ่งข้างสาธิตบอกไปเลยข้างไปถึงยังมาชิบหายเข็มเนี่ย
ข้างกูไปถึ
ถึงยัง
บ่อยากหู้แล้ว
งข้างคน
เอาเบาเร็วๆเนี่ย
กีด
นะ
ข้างคนกีด
เทอย่างข้างเกียรติ
ไม่หิด
ลม
ผมว่ามันชกมวยมา
มันได้กินข้าวแซ่บบ่เนี่ยเอาคู่ต่อสู้มานั่งกินน้ำกันนี่
เอาต้องเอามาประจันหน้ากันเลยเอามาขิงกันเลยแล้วมืออื่นจะเตะก็กล้วยขาด3ท่อนให้มึง
ซ้อม
ซ้อมเตะก็กล้วยนี่
มานี่
คือตัดก็กล้วยขาดไปแล้ว
เอาสาธิตมั่นใจขนาดไหนบอก FC เหมือนกันนะ วันที่20 มีนาเนี่ย
มัน20 มีนา
เออ
เยอะจุดเด่น
อ้าว
มังกรเสียเลย
นี่ ยกแรกนี่แค่ปิ้งเนี่ยบักนี่ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
ใช่หมดเลย
ขาก่อน
เออ
เตะขาเขาจิต
เตะตัดขาลมเลย
ลมเลยเทสมีวิธีแก้บ่
เกมมวย
โอ้ยเจอเข้ากูเนี่ย
โอ้เข้าสวนเลย
เข้าสวนเลยนะ
นี
เขาสวนบังได้ปะ
บัง
บังได้บ่ถือดอก
เออ
เอายังบัง
เอาข้างบังไง
มันก็แตกตัวเนาะ เป็นแต่ท่านบ่
โอ้ข่อยเร็วกว่าหลายเลย
ความเร็วเป็นปะ
ความเร็วมัน
เขาถึงไปเกี่ยวความเร็วเขา เอาไปแก้ความเร็วของไอเฟล
แต่ส่วนสูงนี่บ่ได้แน่นอนบักนี่
แต่เขาไว้เขาจะยังไปเกี่ยวเพราะเขาจะสูงกว่าเอาคุบข้อเลยบ่
ดาวกูข้ออะไรนะ
ตีเขา
ไอ้เรายังไง
ตีเขาเนี่ยแท่งสวนเลยเห็นปะ
ระวังขายดีแล้วระวังขายดีเด้อ
นั่นนั่นนั่น
บักนี่นะมา
ช่วงล่าง
เตรียมตัวไปฉีดยาแล้วมันฉีดกัดขา
ตัดขาตัดขา
อ๋อ เออเรียนออมเวที
นี่
มั่นใจไปเลยจักเปอร์เซ็นต์เพราะไหน FC เขามีราคาต่อรอง
100%ครับ
โอ้
โอ้
100%เลย
100%
กูว่าจัก10นี่ก็พอละมั้งกูว่า
มึงสู้วะเนี่ยมึงสู้วะเนี่ยมึงไม่ย่ามทินเขาเนี่ย
ไปสู้
ไอเฟลอ่ะไอเฟลอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์
สู้ ค่อยนี่เกินร้อยเลยแล้ว
เกินร้อย
โอ้เขาเกินร้อยแล้ว
เออ
โดด
อ้าว
โดดกัดหูเด้อ
เออบ่ได้บ่ได้นึก
โอ้
บ่ญาติดอกซ้ำสาธิตวะติ
อืม
มึงคุยไม่ง่ายแบบ
โอ้
มึงน้อยๆนี่
โอ้ย
ใจเย็น
ไม่
โอ้ย
ว่าท่านหอดมือชกครับ
เออ
ใจเย็นใจเย็นหดมือสุกจึงสุก
ใจเย็นใจเย็น
อันนี้
เดี๋ยว
พี่ได้กินเขาวะเด้อบัดเนี่ย
กินเขาเขา
ใจเย็น กินเขา
ใจเย็น
ถามว่า
ซะก่อนเอาสีซะเอาสีซะกินเขาซะก่อนซะมันจะมาได้กินเขา
ใจเย็นใจเย็น
อืม
เอาไว้มือชกวันที่20ซะ7 มังกร
เนี่ย
ใจร่มๆเนี่ย
เนาะ
โอเค
ใจลำดวงโอ้มาพอกันก็จะเอากันโดดมือกันเมื่อยไหม
อ่า
แล้ว
เอามากินเขาพี่น้อง สุดยอดแล้วเนี่ย
วันที่20 มีนาคมนะคะเสียเลขตึนมังกรนะคะ
เจอกัน ที่เต็นท์มังกรนะครับมีแตกมีนับแน่นอน
เออ
อืม